สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ก็ดีช่อง Facebook Fanpage ลุงธัช Channel ก็ดีนะครับพี่น้องครับผมฮาทัศน์ลุงธัชนะ ลุงธัชฮานอยลาวครับ ลุงธัช Channel อีกเป็นอีกห้องหนึ่งช่องหนึ่งครับที่ลุงธัชมาทำเป็น เลขต่างประเทศเนาะ มันทำเป็นเลขฮานอยกับเลขลาวครับเลขลาวลุงธัชกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับขอฝากพี่น้องด้วยครับใครที่เคย ใช้เลข ลาวอยู่นะครับช่วยส่งข่าวให้ลุงธัชด้วยครับเลข5ตัวเขาเอา3ตัวบนยังไง2ตัวบนยังไงครับขอรายละเอียดด้วยครับลุงธัชไม่มีข้อมูลจริงๆไม่ กะว่าจะทำสูตรออกมาแต่ยังไม่รู้ว่าเขาใช้ แบบไหน3ตัวหรือ2ตัว เอาง่ายๆลุงธัช ไม่เคยดูไม่เคยเล่นแต่จะคำนวณให้ดูครับ ก็ขอพี่น้องที่ได้รับฟังก็ ส่งข้อมูลให้ลุงธัชด้วยนะครับ ลุงธัชกำลังอยากได้ข้อมูลเพื่อที่จะมาคิดค้นสูตรนะครับ ใครที่ได้ เคยเล่นอยู่ก็ส่งข่าวให้ลุงธัชด้วยนะครับพี่น้องครับ และวันนี้ลุงธัช จะมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่10ธันวานะครับ เป็นนอยธรรมดานะพี่น้องครับและลุงธัชขอแจ้งข่าวอีกนิดนึงนะ รอเป็นนอยพิเศษลุงธัชจะไม่ลงนะครับพี่น้องครับดูแล้วพี่น้องคงจะไม่มีใครเอาไปใช้เนาะ เพราะว่ายอดดูน้อยเหลือเกินคงจะ ไม่ค่อยจะมีคนใช้เพราะฉะนั้นลุงธัชลงให้แต่นอยธรรมดาก็แล้วกันเนาะกลับจะลงเป็นของเลขอะไรลาวพัฒนาเลยครับ ลุงธัชกำลังหาข้อมูลอยู่ไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไง ถ้าได้ข้อมูลแล้วเดี๋ยวลุงธัชจะมาลงให้นะครับสำหรับเลขลาว ดูคนจะใช้เยอะกว่าเป็นฮานอยอยู่ มาครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากพี่น้องด้วยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงธัชไว้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ลุงธัชนะครับที่จะได้คิดค้นหาสูตรดีๆมาให้พี่น้องของรับชม มาครับก่อนที่จะมาเข้ารับชม เป็นชุดกำลังวันนอยธรรมดาลุงธัชก็ฝากคำเตือนนิดนึงคำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นครับช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ พี่น้องครับทีนี้ก็จะมาดูตัวสูตรของนอยธรรมดาของลุงธัชนะครับวันนี้บนนะครับลุงธัชให้วิ่ง0รอง9ก็เข้าไปนะครับออกอะไรพี่น้องครับออก041ออก041 ลุงธัชให้เชื่อม01 46ตัวที่เด่นสุดลุงธัชให้ใช้4004พี่น้องครับตัวไหนขีดไว้ไม่ออกอีกแล้วตัวที่ไม่ขีดออกอีกแล้วครับ2งวด3งวดติดแล้วนะ ตัวที่ลุงธัชชอบคิดว่าจะมาไม่มาครับ3งวดติดแล้วนะออกตัวที่ไม่ได้วงกลม พี่น้องจับทางได้เลยถ้าแบบนี้ลุงธัช วงกลมตัวไหนเล่นตรงข้ามเลย เพราะ3งวดติดแล้ว ตัวที่รักไม่มาสักตัวเลย จะมาตัวรองอย่างงวดนี้ออก4114เนาะ ก็ถูกนะครับตัวที่วงไว้ แล้วลุงธัชยังพูดว่าเหลือไว้41กับ4114 1551ไว้ออกจริงๆพี่น้องครับเห็นไหม ส่วนชุดโต๊ดลุงธัชก็มั่นใจว่า0มา0กับ4มาแน่วาง2 0 4 6 0 4ออก041เฉยเลยพี่น้องครับเนี่ย3ตัวเนี้ย ก็ถูกนะครับถูก41นะ14นะ ถูก41ส่วน2ตัวล่างไม่เข้าครับ2ตัวล่างให้8กับ7ไม่เข้าครับวันนี้ เลขที่ขาดมาได้2098ก็ถูกอยู่ครับ0แต่ลุงธัชมั่นใจว่าเป็น84ซะมากกว่า ไม่เข้านะครับ2ตัวล่าง มาครับทีนี้เรามาดู เลข ในวันที่10กันเลยครับ มาครับวันที่10ลุงธัชจะวางอะไรเดี๋ยวมาดูกันพี่น้องครับ ตัวแรกเลยลุงธัชให้เลยครับ ลุงธัชยังชอบ0อีกอยู่ครับวันนี้ชอบ0อีก0 1 0 1 6นะครับตัวที่ชอบ คือตัวในกลางเป็นเลขเด่นลุงธัชเลยนะครับเป็นเลขวิ่งคือวิ่ง0นะครับงวดนี้ ถ้าตัวไหนขีดวงกลมแสดงว่าเป็นตัววิ่ง0พี่น้องครับ1046กำลังวันนะครับ3 0 1 4 5 3 6 7 ตัว วันนี้ลุงทัศน์วาง8ตัวนะครับเป็นเลขกำลังวันนะ วันนี้เด่น กำลังวันเด่นมากเป็น0นะครับ เด่นมากเป็น0นะครับวันนี้ครับ ตัวสอดแทรกคือ6นะครับตัวสอดแทรกคือ6นะครับกำลังวันรองลงมานะครับ6กับ0นะครับ มาครับลุงทัศน์จะจับคู่ชุดให้แล้วนะทีนี้ ชุดแรกมาแล้วครับ ลุงทัศน์วางเลยนะ1551 1551 1441 1441 13 31ตัวเด่นสุดเป็น0นะครับ0550อ้าว04 04นะพี่น้องครับ0440 0440 03นี่นะครับ 1 2 3 4 5 6ลุงทัศน์วางไว้6ตัว เหมือนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานลุงทัศน์วางไว้6ตัวไปกลับก็จะเป็น12ตัวนะครับ เดี๋ยวลุงทัศน์นะครับแป๊บหนึ่งพี่น้องครับ ตัวที่ลุงทัศน์ไม่มีก็คือ18กับ18กับ17นะครับที่หายไปนะพี่น้องครับ1 0 7 0 8 1 7 1 8เป็นเลขที่หายไปนะครับ ลุงทัศน์ไม่อยากจะวางเพราะมันจะยาวไปเกินไปจะเป็น10เสียบเป็น14ตัว2 2เป็น4เป็น8ตัว จะกลายเป็น20ตัว ถ้าพี่น้องชอบก็ได้นะครับก็คือลุงทัศน์ที่ไม่เชื่อมมี10กับ18เอ้ย08กับ18แล้วก็17กับ07ลุงทัศน์เลือกที่จะตัดออกแต่กำลังวันก็พอๆกับพวกนี้นะครับ พอตัดพอเพิ่มมามันจะเป็น20ตัวมันจะหลายตัวเกินไปลุงทัศน์คาดว่ามันจะเยอะเกินไป ถ้าพี่น้องอยากใช้ใช้ได้นะครับ07 08 17 18ถ้าชอบนะครับเชื่อมเลยครับ เอา0กับ1มาชนตัวนี้นะครับ1มาชน7กับ8มาครับลุงทัศน์จะชี้ตัวที่มั่นใจก่อนนะครับทีนี้มาตัดให้พี่น้องนะ ถ้า0มา ลุงทัศน์ชี้ไปที่03กับ30ครับ ถ้า1มานะครับ นี่นะครับ1331 0330วันนี้ลุงทัศน์ให้วิ่ง0ครับ คาดว่าน่าจะมาอีกครับ0รอง1นะครับ บนนะครับ วิ่ง0รอง1ในส่วนของล่างพี่น้องครับ เดี๋ยวชุดโต๊ดพี่น้องครับลืมชุดโต๊ดให้พี่น้องเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ3 3 1 3 0 3 3 5 1 1 2 3 6 3 1 3 0 3 3 3 1 3 0 3แล้วก็6 0 3 0 4 6 ลุงทัศน์วางไว้6ตัวนะครับนี่ครับเลขที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับเลขบนนะพี่น้องครับ เลขที่ขาดไม่ได้นะครับ0 4 1 0417 เลขที่ขาดไม่ได้นะครับ7กำลังวันน้อยมากครับ041นี้กำลังวัน แรงมากครับลุงทัศน์ว่า ไม่น่าจะหลุดใน041ครับโดยเฉพาะ0นะ ลุงทัศน์ก็เลยชี้ไปที่0กำลังวัน4กับ1พอๆกันนะครับลุงทัศน์วางไว้ให้เป็นตัวรองนะครับวิ่ง0รอง1กับ6กับ4ตัวที่ขาดไม่ได้0417ครับยังไงก็ต้องคิดว่าต้องมีแน่ๆในนี้ มาในส่วนของ2ตัวล่างพี่น้องครับ ล่างนะ4 5 4 5 6 7 8 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 5 6 6 5 5 7 7 5 5 8 8 5ลุงทัศน์วางไว้12ตัวเหมือนกันนะครับ ตัววิ่งของลุงทัศน์ วิ่ง6ครับ ตัวรองมี4มี5ครับวันนี้ครับ4กับ4กับ5เท่ากันครับ กำลังวัน4กับ5เท่ากันนะครับพี่น้องเลือกเอาครับตัววิ่งคือ6 มาครับลุงธัช ตัดให้เหลือน้อยครับ ตัดทีไรไม่ถูกทุกทีตัวที่ไม่ตัดกลับถูกนะ งวดนี้มาดูครับลุงธัชจะตัดถูกไหม นี่นะ ให้มันรู้ไปมันจะไม่ถูกเลยตัวตัด4656นะครับพี่น้องครับ4656เลขที่ขาดไม่ได้0417นี่นะครับ หวั่นใจเหลือเกินพี่น้องครับอีกตัวหนึ่งที่ลุงธัชไม่ได้ให้ไว้ กลัวจะโผล่6061นี่นะครับพี่น้องครับ เลขที่ลุงธัชตัดออกชอบจะออกเหลือเกินในนี้ก็ตัดออกจากชุดนี้ครับ กลัวมันจะมาครับ งวดที่แล้วก็กะว่ามันไม่มาเลขที่ออก ของงวดที่ผ่านมาก็ตัดออกแบบนี้เลยครับ0660 1661ก็มีแค่นี้แหละพี่น้องครับ มีแค่นี้นะสำหรับวันนี้ของลุงธัชครับลองแคปไว้ครับแคปไว้ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับถ้าใครรู้ข้อมูลของเลข ลาวนะครับส่งข้อมูลให้ผมด้วยครับผมจะเอามาคำนวณครับเพื่อมาทำสูตรนะ ลุงธัชไม่รู้จริงๆว่าเขาใช้ตัวไหนเป็น3ตัวบนและ2ตัวล่าง ขอรายละเอียดด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นอยู่นะ ขอข้อมูลให้ลุงธัชด่วนเลยครับเดี๋ยวลุงธัชจะคำนวณเพื่อที่จะเอามาลงแทนนอยพิเศษเนาะลุงธัชยกตัดนอยพิเศษออกนะครับ เพราะดูแล้ว พี่น้องของเราคงจะไม่ชอบลุงธัชเลยตัดออกจะเอาของลาวมาใช้แทนนะ ขอความร่วมมือด้วยพี่น้องครับลุงธัชไม่รู้จริงๆว่าเขาใช้ตัวไหน จะเอาเขาเอาตัวไหนของเป็น3ตัวบนและ2ตัวล่างนะ ส่งให้ลุงธัชด้วยครับลุงธัชจะเอามาคำนวณ และมันออกวันจันทร์กับวันพุธหรือวันอะไรนะพี่น้องครับ ลุงธัชไม่รู้จริงๆนะครับต้องขออภัยด้วย ลุงธัชคำนวณเป็นอย่างเดียวนะครับ บอกเลยครับไม่เล่นนะลุงธัชไม่เล่นเลยครับ คำนวณอย่างเดียวล้วนๆเลยครับ มาครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันใหม่และขอฝากด้วยครับทางช่อง YouTube ก็ดีช่อง Facebook Fanpage ก็ดีช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงธัชด้วยนะ และ ช่องลุงธัช Channel นะครับลุงธัชลง3ตัวบนตรงๆสูตรกำลังเดินดีครับถูกมา 4-5 งวดติด ลุงธัชเพิ่งจะคิด เพิ่งจะค้นพบนะครับ โดยเฉพาะ3ตัวตรงๆไม่กี่หางนะพี่น้องครับเดี๋ยวลุงธัชทำให้ดูเข้าไปดูในช่องลุงธัช Channel นะครับขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องของเราจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ